รักนี้ไม่มีถั่วฝักยาวค่ะ ชื่อน่าเอ็นดูมากเลยค่ะที่มาที่ไปของอันนี้ก่อนพี่
ก็รักนี้ไม่มีถั่วฝักยาวเป็น นิยายออนไลน์ที่ได้รางวัลนะคะ ไปประกวดสำหรับของ Web Novel Spirit Award นะคะ ปี 2022 ค่ะ
อย่างเรื่องนี้เองก็เหมือนเป็นมีการันตีรางวัลด้วยจากนิยายใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ ก็เป็นนักเขียนไทยคนเดียวที่ไปประกวดเขาบอกว่าประมาณ 90,000 ชิ้นงานที่ส่งไปของเราอ่ะได้เป็น1 ใน 3ของอันดับ top เป็นประเทศไทยแล้วก็มีอีก2ประเทศนะคะก็คงการันตีความสนุกความน่ารักของเรื่องนี้ค่ะ แต่ว่าเอาจริงๆแล้วอ่ะ ก็คงคล้ายๆตอนที่ Pit Babe เนาะก็ไปเอามาอ่าน แล้วก็รู้สึกว่ามันสนุกน่ารักดีก็เลยเราคิดว่าผัดกะเพราอะค่ะ มันก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ สมัยนี้ต้องพูดว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ใช่ไหม แต่จริงๆแล้วผัดกะเพราข้าวผัดกะเพรามันเป็นอาหารคู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยอยู่แล้วเนาะเป็นอาหารที่แบบ ไม่รู้จะกินอะไรเราก็กินข้าวผัดกะเพรากันมันก็เลยคิดว่าแบบมันน่าจะทำให้ทุกคนสนใจ แล้วเราก็อยากจะทำให้เมนูผัดกะเพราได้เป็นที่แบบ ได้หลายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อะไรเป็นเหตุผลที่พี่ชอตเลือกเพราะโดยปกติพี่ชอตเป็นคนค่อนข้างเลือกเนื้อเรื่อง
สนุกอะ
มันโดนเส้นตรงไหนคะพี่
อันดับแรกคือสนุก
โดนเส้น
โดนเส้นตรงชื่อก่อน
อ๋อ จริงค่ะ
พอเจอชื่อนี้เข้าไปมันจะมีความเอ๊ะอะไรขึ้นมาทันทีเรื่องนี้พี่ว่าแค่ชื่ออ่ะพี่ก็ว่าทำให้ทุกคนก็เอ๊ะแล้วเนอะว่ามันคืออะไรอะไรเงี้ยค่ะ แล้วพอได้อ่านเรื่องมันก็สนุก แล้วแถมมีรางวัลการันตีอีก ก็ดูจะแบบครบถ้วนมากในการที่เราอยากเอาเรื่องนี้มาทำ
ยัง ทำไมถึงเป็นนักแสดงเซตนี้คะอ่ะเรื่องโดนใจแล้วนักแสดง
เป็นพ่อก็ต้องสนับสนุนลูก
อะไรนะ
ก็จริงๆแล้วต้องบอกว่าการต่อยอดจาก Pit Babe The Series นะครับ ซึ่ง เราก็เชื่อว่าก็สร้างฐานของแฟนๆของน้องๆ แล้วเราก็ในฐานะที่เป็นทุกคนก็เป็นเด็ก Change เราก็อยากให้น้องๆเนี่ยได้พัฒนาตัวเองแล้วก็มีผลงานอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมี 6 คนจาก 12 คนใน Pit Babe The Series มาอยู่ในเรื่องนี้รวมไปถึง น้องๆหน้าใหม่นะครับ อีก 3 คนนะครับที่เข้ามาร่วมในโปรเจกต์นี้ด้วยครับ น้องอ้นไทเกอร์แล้วก็เบลเล่นะครับ
ก่อนจะไปนักแสดงเอาที่ผู้กำกับก่อนค่ะทำไมถึงเลือกเป็นพี่หนุ่ยกับพี่ไปหลอกล่อเขามาอีกแล้วเพราะเขาไม่เคยทำซีรีส์วายมาก่อน
พี่ไม่ได้หลอกล่อ พี่ไม่ได้หลอกล่อ
เราค้นพบแล้วค่ะว่าผู้กำกับขาโหดเนี่ยทำซีรีส์วายได้โหดดี
เราชอบสไตล์นี้ละ
ถูกไหม คือจะผัดกะเพรามือก็ต้องหนัก ต้องจัดจ้าน ต้องเผ็ด ต้องดุ
พี่หนุ่ยยังไงคะพี่โดนเกลี้ยกล่อมอะไรยังไงถึงยอมมากำกับซีรีส์วายเรื่องแรกคะพี่
ก็มีการบิวมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะฮะว่าจะมีซีรีส์วายเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อ่าฮะ
ตอนแรกก็คือว่าเหมือนมียูริด้วย นะฮะก็เหมือนเลือกอยู่ว่าจะเป็นเรื่องไหนอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพี่ชอตบอกว่าเห็นแววในตัวว่าทำวายน่าจะโดนกว่า
อ่า
นะฮะน่าเข้าทางกว่า
แล้วพี่หนุ่ยเองมี reference ไหมครับเราเคยเป็นแบบติ่งวายมาก่อนไหมหรือนี่คือครั้งแรกฉันต้องมาเริ่มเข้าสู่วงการวายเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ boy love เลย
ครั้งแรกเลยครับคือครั้งแรกเลยครับ
มันต้องปรับจูนเยอะไหมคะเพราะว่าโปรไฟล์ละครที่ทำมาเนี่ยมัน พลิกหน้ามือหลังมือเลย
โฉมโฉดจ้าเพลงบินใบนิ้วจ้า
มันมาแบบไม่มีถั่วฝักยาวไม่ออกเลยพี่
เมียหลวงจ้า
นะฮะก็จากวันที่ถ่าย teaser ครับก็คือเหมือนซีนแรกอะที่ถ่ายกันก็จูบกันเลย แล้วก็แรกๆก็ดูแบบให้หางตาดูนิดนึงพอซีนสุดท้ายที่ love scene ปุ๊บก็ดูไว้เลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่หลายคนก็บอกว่าแต่ดูจาก teaser แล้วพี่หนุ่ยก็น่าจะ reference มาเยอะนะคะทำไมขนาดนั้นพี่มันนี่แค่ teaser นะคะ
ครับก็คืออย่างเรื่องของชื่อของร้านนี้มีผัดกะเพราครับมันด้วยความที่ว่ามันเป็นผัดกะเพราอ่ะมันก็ต้องแซ่บจริงๆอะฮะมันต้องแซ่บถึงใจร้อนแรงอะไรเงี้ยมันถึงตอบโจทย์คำว่าผัดกะเพราอะฮะ
ต้องเผ็ดต้องเผ็ดค่ะ
ต้องเผ็ดนะฮะ
ต้องเผ็ดค่ะ
จริงๆเป็นความตั้งใจของพี่ชอตนะคะที่อยากได้ผู้กำกับคนที่แบบไม่เคยผ่านงานซีรีส์วายมาก่อนเลยแล้วให้มาทำ
คือมันไม่ได้ตั้งใจแบบนั้นเนาะเพียงแต่ว่าก็เราก็คงต้องหาผู้กำกับที่เหมาะสม ค่ะซึ่ง มันก็มีความ CHANGE2561 เนาะพี่ว่าพี่รู้สึกว่าวิธีการคัดเลือกใดๆก็ตามอะค่ะเรามีความ CHANGE2561 อยู่คือเราอาจจะไม่ได้คัดตาม ความที่เป็นแบบเหมือนที่คนอื่นเขาทำกันเพราะซีรีส์วายของเราก็จะเห็นว่าเราก็ไม่ได้มันก็จะเป็นซีรีส์วายที่เป็นแบบ อีกแบบหนึ่งเนาะเช่นเดียวกันนะคะเรื่องนี้ก็เหมือนกัน
อย่างพี่หนุ่ยเองถามตรงกดดันไหมคะพี่ด้วยความที่ก่อนหน้านี้อ่ะ Pit Babe ของเขาเรื่องแรกทำไว้ดีพอเรื่องนี้เป็น boy love เรื่องที่สองคนก็คาดหวังอีกแล้วมาอยู่ตกอยู่ในกำมือของเรา
เนี่ย
ว่า
กดดันตรงคำถามเนี้ย
อันนี้ cheer up ค่ะ cheer up
ผมว่าด้วยความเป็นผู้กำกับหน้าใหม่ของสายวายคงได้รับการให้อภัยนะครับผม
ไม่แต่ว่า
มีวางไหมคะว่าลายเส้นเราจะเป็นแบบไหน
ก็ คงเป็นเรื่องของการแสดงที่จริงจังครับเพราะว่าโดยลายมือจากที่เห็นที่ทำมาเนี่ยมันก็จะถ้าดราม่าต้องดราม่าจัดหรือว่ารักก็ต้องรักจัดหรือว่า love scene ที่มันแบบว่ามีลีลา นี่คือสไตล์ที่เป็นสไตล์งานของเรากับเชนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเชนก็คือมันมาทางนี้อยู่แล้วอ่ะด้วยความที่ว่าแบบมันทำกับพี่ชอตมานานมันก็จะรู้ว่าแบบความต้องการหรือว่ารสนิยมของเรามันเป็นทางเดียวกันอยู่แล้ว
เมื่อกี้พี่เอสบอกว่าอยากให้มันนัวเราจะผัดยังไงให้มันนัวครับระวังมองยังไงบ้าง
แหม
วางมือยังไงช้อน
ชม
หรือว่ามันต้องปรุงอะไรเพิ่มไหมให้มันนัวตามที่พี่เอสต้องการครับ
กระทะยังไง ท่าต้องยังไง
ก็อาจจะต้องช่วยกันผัดอะไรอย่างเงี้ย
พี่ไปไหนกันเนี่ย
อ๋อ
ตอนแบบ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ล่อน
ร่อน
ให้ร่อน
กระทะแล้วอะไรอีกนะ
ร่อนให้ได้
แหม
ซอย
ทั้งร่อนทั้งซอยเลยนะ
คนนึงร่อนได้คนนึงซอยได้คือยังไงพี่หนุ่ยมองตรงนี้ไงบ้าง
ภาพบอก
มันต้องทำยังไงเพราะหลายคนคาดหวังกับ ซีฉาก love scene
อ๋อ ก็คือ มันด้วยความที่ว่ามันเป็นครัวนะฮะ พอเป็นครัวปุ๊บเนี่ย มันเหมือนกับ love scene ของครัว มันก็จะต้องมีความแบบ
จินตนาการ
มัน
จินตนาการ
ร้อนอะไรแบบ
เริ่ม
ไม่น่าจะผิดหวัง
สปอนเซอร์น้ำมันต้องเข้าแล้วล่ะ
จินตนาการมาแล้วจ้า
ความจำกัดของพื้นที่อะเนาะ
ใช่
ฉันว่าพวกแกไปไกลเดี๋ยวพี่จะ
คือจินตนาการมันเป็นอะไรที่ทำให้ปลุกเราให้เรารู้สึกตื่นเต้น เพราะฉะนั้น ห้องนอนอาจจะธรรมดาเกินไป
ไม่ได้ scene ที่เป็นทาง
แต่มันก็เราดีนะคะ
สบายใจยังสบายใจยังจากคำตอบ
แต่ละคน
ค่ะนักแสดงบ้าง
รับบทเป็นใครคะ
ครับผม สายลับครับ รับบทเป็นเชฟโอบครับผม
คนรับบท
คนครับรับบทเป็นปาวานครับ
เป็น
เบนเลยนะครับรับบทเป็นเมทัศน์ครับ
กาฟิลนะครับรับบทเป็นคุณหมอเจเจ
ไปทางไหนก่อนไปอ้นก่อนก็ได้อ่ะ
อ้นครับรับบทเป็นเชฟเกลือ
ไม่
ครับไมเคิลครับรับบทนับหนึ่งครับ
มาแวกแวกค่ะไทเกอร์
ปั้นไทเกอร์นะครับรับบทเป็นปั้นสิบครับ
สาวลูกเป็นเล่ค่ะ
เบลเล่รับบทเป็นข้าวสวยนะคะ
น้องลี
ลีนะครับรับบทเป็นออโต้ครับ
ให้พี่สายลับเล่าเรื่องย่อๆว่ามันเป็นความสัมพันธ์
ย่อนะลูก
ย่อ
กดดันเลย
หนึ่งบรรทัดลูก
โอ้โหกดดันเลย
แม่มองอยู่ไม่มีอะไรแม่มองอยู่
ให้เวลานึกก่อนลูกนึกก่อน
เดี๋ยวห้องเย็น
แถลงวันแรกหนูจะ
บอลลิ่งนะ
ตั้งแต่ต้นจนจบ
ไม่ได้แบ่งไว้งานอื่น
เฉยๆเอาแล้วเปล่าบอกลีคำถามนี้ห้ามถามลี
คือในเรื่องเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับ ร้านอาหารร้านอาหาร ซึ่งอุ้ยย่อยังไงดี
แม่กับพ่อกดดันเดี๋ยว
ให้ใครช่วยไหมให้ใครช่วย
ช่วยหน่อย
ให้ปาวานไหม
ปาวานช่วยหน่อย
ปาวานไหม
ด้วยในเรื่องครับเชฟโอบเขามีกิจการครับชื่อร้านนี้เขาไม่มีถั่วฝักยาว
ใช่
ใช่ครับ
ก็คือมันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เชฟโอบเนี่ยจะต้องประกาศว่าจะ หาผู้สืบทอด
ของร้าน
ซึ่งก็เป็นการจุดเริ่มต้นของแต่ละคนเนี่ยได้เข้ามาแข่งขันกันในร้าน
โดยปาวาน
คือพ่อแม่ยืนอยู่กลัว spoil เรื่อง เก่งไปหมดเลย
ยืนเก่ง
กลัว spoil
เล่าหมด
เล่าหมดนี่คือห้องเย็นอยู่ข้างบนแล้วครับ ก็พอหลังจากเชฟแบบประกาศใช่ไหมครับปาวานนะปาวานเป็นนายแบบหนุ่มครับ แต่ว่าเขาเรียกว่าเป็นอดีตแล้วกัน
อดีต
เพราะว่ามีการแบบเขาเรียกว่าแบบบาดเจ็บอะไรอย่างนี้ครับก็เลยแบบ ผันตัวเอง เข้ามาปลอมตัว
ปลอมตัว
เข้ามาในร้านของเชฟโอบครับ
เรื่องมันต้องมีปมอยู่นะเพราะว่าไม่ได้เข้ามาแบบใสๆแน่นอน
มีปมใช่ ใช่ครับ แล้ว
ไม่จบ
แล้วมีเพื่อนสนิทก็คือเจเจครับ เจเจนี่คือคอยเป็นแบบเป็นสมองในการคิดให้ปาวานเพราะปาวานจะเป็นคนที่แบบสุขนิยม พูดได้แม่ยังยิ้มอยู่
อ๋ออันนี้คือเช็คหน้าแม่
เช็คหน้าแม่อยู่ว่าเฮ้ยถ้าแบบหน้าเริ่มไม่ยิ้มแล้วอ่ะแต่ว่าหลุดแล้ว นะครับอ่ะต่อ
แม่จิกอยู่ข้าง
นะครับพอมีเจเจเป็นเพื่อนสนิทครับเพราะฉะนั้นโยนไปให้เจเจเลยครับ
ก็เจเจ เจก็จะเป็นคนที่แบบว่าค่อนข้าง เอาจริงก็ร่าเริงแหละครับ แต่ก็จะมีความแบบว่าเป็นระเบียบ เป็นคนแบบมีระเบียบ เป็นคนแบบมีวินัยครับก็เลย รับได้กับเพื่อนสนิทที่ชื่อปาวานนิดหน่อยเพราะว่าเขาจะมีความแบบว่ายุ่งวุ่นวายนิดนึงในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยตัวเจเจก็จะแบบ เออเพื่อนไปเจเจก็ไปแล้วกัน
ใช่ครับทำให้แบบ
ไปช่วยเขาเพราะว่าเขาคิดไม่ค่อยเป็น
มีเวลา2 ชั่วโมง
นี่คือการเล่าเรื่องย่อ
เพราะฉะนั้นก็เลย
เล่าเรื่องย่อ
ปูต่อไปก็คือทำให้เกี่ยวข้องกับเมทัศน์ครับปาวานกับเจเจเนี่ย
คุณเมทัศน์ก็เป็นนักธุรกิจหนุ่มครับเจ้าของบริษัทอสังหาริมทรัพย์ยักษ์ใหญ่
ยักษ์ใหญ่ด้วย
ในเรื่องนี้เราจะไม่โดนซ้อมแล้ว
เป็นผู้ร่ำรวย
เป็นผู้ร่ำรวยครับเรื่องนี้ก็ไม่โดนกระทำชำเราแล้วแหละคิดว่าอย่างนั้นนะคงไม่มีใครลงกระทืบ
อยู่บนห่วงโซ่ละ
อยู่บนห่วงโซ่แล้วก็เป็นคนทำให้เกิดเรื่องราววุ่นวายต่างๆทั้งหมดเลยเป็นจุดเริ่มต้นของทุกคนที่ได้ที่แบบ
แล้วมาเจอไปเกี่ยวข้อง
คุณเป็นตัวร้ายเหรอ
ทำไมอ่ะ
ไม่เป็นตัวร้ายสร้างความวุ่นวายไม่อาจจะไม่ร้ายก็ได้
เอาน้องใหม่เข้ามาหน่อยไหมน้องใหม่
น้องใหม่
ขยับ
ไทเกอร์
ไม่ต้องกลัวห้องเย็นนะ
ไม่ต้องกลัวเลยสายครับ
นี่น้องสาวอยู่นี่โอเค
อ่ะแล้วจะเล่นเรื่องนี้
เป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไงกับพี่
ก็ตอนแรกก็เกรงๆครับเพราะมันเป็นแบบการแสดงครั้งแรกในชีวิตเราเลย แต่พอไปเข้ากองครั้งแรกรู้สึกว่า ผ่อนคลายขึ้นเพราะพี่ๆทุกคนเลยครับ เขาแบบ
ช่วยหรือเขาแกล้ง
เขาแกล้งแต่ว่าเป็นการดีนะครับ เพราะว่ายิ่งแกล้งมันยิ่งละลายพฤติกรรมมันยิ่งกล้าคุยกับพี่ๆแล้วก็ สนุกมากขึ้น
ไทเกอร์เป็นยังไงบ้าง
ก็จริงๆตื่นเต้นเพราะว่าเคยเขาเรียกว่าครั้งแรกแหละที่แบบทำงานกับพี่ๆเขาเพื่อนๆใหม่ๆนะครับผมแต่ว่าก็เคยเห็นหน้าเห็นตากันมาก่อนแล้วบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็ จริงๆก็เราก็เขาเรียกว่าเราก็ใหม่เหมือนกันใช่ก็เป็นถือว่าเป็นผลงานชิ้นแรก ๆ ของเราเหมือนกัน ก็เลยรู้สึกแบบ อยากทำให้เต็มที่อยากแบบเรียกว่าทุ่มเทพลังงานทั้งหมดให้ซีรีส์ชิ้นนี้ครับผม
เบลเล่ลูกหนึ่งเดียว ถ้าไม่นับคุณแม่เราเป็นสาวหนึ่งเดียว
เป็นสาวหนึ่งเดียวก็เลยเกร็งมาก แต่พี่ๆช่วย support สุดฤทธิ์เลยค่ะ ดูแลเต็มที่ ใช่ทำให้หนูรู้สึกผ่อนคลายมากเวลาอยู่ในกองเพราะว่าแกล้งหนูกัน หนักมากค่ะ
ในการโอนได้ออกว่าใครล้างจาน
สุดท้าย
น้องเนี่ยต้องเข้าไปด้วยเพราะว่าไม่ถือ
สุดท้ายหนูไม่โดน คนโดนคือคนนี้ค่ะ
ใครแกล้งสุดใครแกล้งสุด
ใครเป็นคนคิดเกม
ชี้ได้เลยชี้ได้เลยตอนนี้
สายตา
ไมเคิล
ครับเอาพี่เอสเหรอ
แบบนี้
ครับผมเขาเรียกว่าเราดูแลน้องอย่างดี ให้ละลายพฤติกรรมให้น้องอยู่กับเราแล้ว happy มีความสุข
ถามน้องยัง
อยากถามสิก็
แต่ว่า
ก็กลมกลืนอยู่กับเขาได้เนาะ
ความรับมืออยู่ใช่ไหมลูกดูหน้าก่อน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 
ครับหน้าใหม่ไปแล้วสามมีหน้าเก่าเหลืออีกสองหน้าเก่าหน้าเก่าหน้าเก่ามา
เชิญหน่อย
ไมเคิล
นี่เดี๋ยว
ถ้าพี่เอส่งมา
หน้าเก่าแต่ยังไม่เบื่อหน้า
เอาเรื่องย่อสิลูก
เอาไม่เอา
เรื่องย่อเพราะว่าจะหลุดไป
เอาเป็นว่าพี่ขอร้องจะถามลีถามคำถามง่าย
เรื่องนี้ชื่อเรื่องอะไรก่อนเรื่องนี้ชื่อเรื่องอะไรก่อน
รักนี้ไม่มีถั่วฝักยาว
สองคนนี้เป็นยังไงบ้างเรื่องนี้
ออโต้ก่อนเลยเอ้าออโต้ก่อนเลย
ก็เป็นซีรีส์ที่ สนุกสนุกนะฮะสำหรับลีรู้สึกว่าพอได้อ่านแล้วมันสนุกแล้วก็น่าเล่น
พอถึงเวลาลีตอบทุกคนจะน่าเลิ่กลั่กพร้อมๆกัน
แม่ครับเชื่อใจด้วยนะ ก็ถ้าพูดถึงตัวละครของออโต้เนี่ยก็เป็นตัวละครที่เก็บกดคือเป็นมนุษย์ introvert มากกว่าซึ่ง ก่อนอดีตไม่ใช่สิ ที่บ้านเนี่ยก็เปิดร้านอาหารจีนอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่าร้านอาหารใกล้จะทรุดตัวลงแล้วก็เลยเห็นโพสต์ประกาศของร้านเชฟโอบว่ามีการสืบทอดอะไรเงี้ยก็เลยไปแข่งขันด้วยเพื่อที่จะสืบทอดจากร้านเชฟโอบต่อ อะไรนะ ไม่บอก
หลอกถามนะ
ไมเคิลล่ะลูกยังไงเรื่องนี้ป่วนไหม
โอ้ยโอ้โหก็รับบทนับหนึ่งครับก็ character เนี่ยก็ ทะเลนอ่ะไม่ค่อยตรงนะไม่ค่อยตรงกับเรา
ตรงครับ
ตรงก็มีความทะเลนแล้วก็มีความแบบว่า bad boy หน่อยๆแต่ว่าในเขาเรียกว่าจังหวะที่ทำอาหารหรือทำขนมหวานเนี่ยจะเป็นคนที่ตั้งใจมากนะครับก็ในบทเนี่ยเขาเรียกว่าจะสนิทกับเชฟโอบเพราะว่าเราโตมาด้วยกัน แต่ว่าเราเรียนทำอาหารมาด้วยกันเลยนะฮะตั้งแต่เด็กๆก็โตมาก็สนิทกันมากๆเวลาเชฟโอบมีปัญหาอะไรส่วนใหญ่ก็ต้องวิ่งมาหาผม ใช่ไหมเชฟอยู่ไหนเชฟโอบ
อยู่ข้างๆคนเหรอ
อ๋อ ก็ใช้ว่าเราในเรื่องนี้เราสนิทกันนะครับก็เหมือนตัวจริงเราสนิทกันจริงๆนี่
ถามเชฟหน้าสายลับด้วย
ไม่รู้จะตอบ
ก็สนิทกันไงก็บอกไปสิ
สนิท
กันจริง
อ่ะ เดี๋ยวให้คุณพ่อคุณแม่ค่ะพี่เอกพี่ชอนฝากอีกทีนะคะได้ดูกันเมื่อไหร่
จำไม่ได้
เร่งแล้ว
กรกฎาคม
อ่ะ
เชิญค่ะ
เอาเลยใช่ไหมครับก็ รักนี้ไม่มีถั่วฝักยาวครับ ก็เดี๋ยว มีแต่งานด่วนนะเชน <laughs> ก็เดี๋ยวก็เริ่มถ่ายแล้วนะครับ ประมาณเดือนหน้าปลายเดือนกรกฎาก็ได้ดูกันแล้วครับ <laughs> เร็วปะ
เร็ว ช้า
งานดีด้วยนะ ครับก็ฝากติดตามแล้วกันครับสำหรับรักนี้ไม่มีถั่วฝักยาวนะครับ ก็ เป็น boy love เรื่องที่สองเราก็คิดว่าเราได้เรียนรู้ สาววายมากขึ้น เรารู้จักซีรีส์วายมากขึ้น เราก็คิดว่าเราน่าจะทำได้ถูกใจมากขึ้นนะครับ แล้วก็ เรื่องนี้ต้องบอกว่า มันมีอีกอรรถรสหนึ่งแล้วก็มันมีพล็อตเรื่องที่มันแตกต่างออกไป ซึ่งจริง ๆ แล้วพวกพี่เองก็ไม่เคยทำซีรีส์ที่เกี่ยวกับการ cooking การทำอาหารอะไรเลยนะครับ ก็พยายามอยากจะทำออกมาให้รู้สึกว่า ทำแล้ว ดูแล้วรู้สึกอยากกินตาม นะครับ รวมไปถึงซีรีส์เรื่องนี้ก็ยังมีโปรเจกต์ในเรื่องของกะเพรา Challenge ด้วยนะครับ ก็จะเป็นรายการออนไลน์นะครับ ฝากติดตามกันด้วย เราจะค้นหาสูตรผัดกะเพรานะครับ ที่ไม่มีถั่วฝักยาวนะครับ มีเงื่อนไขแค่อย่างเดียวเลยห้ามมีถั่วฝักยาวนะครับ แล้วก็ สูตรที่ชนะเลิศเนี่ยนะครับ เราจะไปแข่งขันกันนะครับที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ แล้วก็สูตรนั้นเนี่ยจะถูกนำมาใช้ในซีรีส์จริงๆด้วย
ค่ะ จะมีงานที่เซ็นทรัลเวิลด์วันที่ 24 พฤษภาค่ะ ก็จะไปผัดกะเพรากันหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ตรงนั้นแต่เป็นแข่งกัน คนที่ได้ที่หนึ่งก็คือสูตรจะมาอยู่ในเรื่องนี้ แล้วก็ได้เงินรางวัล50,000 บาทนะคะ แล้วก็ติดตามรายการออนไลน์ ชื่อกะเพรา Challenge ด้วยก่อนที่จะซีรีส์จะมา
ใช่ครับ
ค่ะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณน้องๆค่ะ
ครับ